ท่านถามว่านะครับเฮ้ยเวลาชนตกหล่นเนี่ยมันพังง่ายไหมนะฮะเอาดูครับผมตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเปิดสวิตช์ครับนะฮะเวลาพลาดชนหรือตกกระแทกอะไรก็ตามแรงๆนะครับเอาดูโดด นี่นะฮะโอ้นะฮะเขาก็จะดับเครื่องให้เราอย่างนี้นะฮะอัตโนมัติเราก็ ปิดแล้วก็เปิดใหม่อ่ะดูครับเล่นได้อีกไหมนะฮะดูนะครับใบพัดทำงานต่อนะครับนี่โอ้ไม่พอกระโดดโอ้ยโดนผิดนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ นี่ครับมันก็ดับอีกแล้วครับผมนะฮะเราก็ปิดและก็เปิดใหม่2แล้วนะอ่ะทีนี้ดูรอบที่3ครับรอบที่3ครับผมนะฮะเฮ้ย โอ้โห ทนหรือเปล่าครับผมนะฮะ ปิดเปิดใหม่อันนี้ทดสอบนะฮะทดสอบความแรงโอ้ยปิดแล้วเปิดสวิตช์ด้านหลังครับจาก off ไป on นะฮะโอ้มีไฟด้านหน้าด้วยนะครับผมดูนะครับ ใบพัดทำงานนะฮะเพียงเราแค่ปล่อยครับนี่ฮะเขาจะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์มือครับใช้มือไปลองครับแบบนี้ฮะใช้มือไปลองแบบนี้ครับผมนะฮะนี่ครับแบบนี้เลยเห็นไหมฮะเห็นไหมครับโอ้โหนะฮะและที่สำคัญนะครับเวลาพลาดชนอะไรก็ตามนะครับดูนะครับ นี่โอ้โห นะฮะเวลาพลาดชนนะฮะเขาจะดับเครื่องให้เราเองอัตโนมัติโอ้โหเลยได้ทนเลย เพียงแค่เราปิดสวิตช์แล้วก็เปิดไมค์นี่ดูดิครับว่าทำงานได้ไหมโอ้โหเขาก็จะทำงานได้เหมือนเดิมเป็นยังไงครับผมนะฮะทั้งเท่นะฮะ ทั้งทนนะฮะรออะไรนะครับมีลูกมีหลานสั่งได้เลยสุดยอด